สวัสดีครับ ผมนายสุเทพแก้วประดิษฐ์ในอำเภอเมืองปัตตานีครับ อำเภอเมืองปัตตานี ได้ขับเคลื่อน สิบ โครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายของท่านธนาคมจงจิระ อธิบดีกรมการปกครองในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติการส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ มิติการยกระดับงานบริการ และมิติการสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ
มิติการส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ อำเภอเมืองปัตตานีได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ ผ่านการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจในทุกวันสำคัญของชาติไทย รวมทั้งส่งเสริมให้ใช้กลไกของจิตอาสาพระราชทานในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อเป็นการรวมความสมัครสมานสามัคคีของจิตอาสาในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ กิจกรรมปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ
ได้ส่งเสริมให้ข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติทุกวันจันทร์
ซึ่งที่ผ่านมากรมการปกครองได้สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างเสาธงหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองปัตตานีเสาใหม่ เพื่อให้ได้มาตรฐานมีความสง่าและสวยงาม การร่วมกิจกรรมรัฐพิธีในทุกวันสำคัญ และการทำนุบำรุงศาสนาตามหลักบวรและบรม การสนับสนุนการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายใต้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยอำเภอเมืองปัตตานี ร่วมกับคณะกรรมการระดับจังหวัด ลงพื้นที่ติดตามและให้คำแนะนำแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ สิบ แห่ง อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ มิติการยกระดับงานบริการ ประเด็นอำเภอดำรงธรรม อำเภอเมืองปัตตานีได้ให้ความสำคัญกับการเร่งรัดการแก้ไขปัญหาเรื่องทูลเกล้าถวายฎีกา และแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ โดยใช้กลไกของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ซึ่งมีผู้ทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานทุนการศึกษา ต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวนสี่ราย
ทั้งนี้ นายอำเภอเมืองปัตตานีได้เน้นย้ำให้ชุดปฏิบัติการตำบล ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคคลดังกล่าวอย่างสม่ำเสมอ
ประเด็นสัญชาติและสถานะบุคคล เนื่องจากอำเภอเมืองปัตตานีมีประชากรแฝง และคนต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาประกอบอาชีพและอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก นายอำเภอเมืองปัตตานีจึงเล็งเห็นและให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียน โดยเฉพาะสถานะทางทะเบียนราษฎรของเด็กนักเรียนที่มีเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยอักษร G P และเลขศูนย์ โดยมอบให้สำนักทะเบียนอำเภอบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ราย การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกประชาชนในการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบคำร้องขอเพิ่มชื่อ และรายการสถานะบุคคลทางทะเบียน นอกจากนี้ได้ลงพื้นที่จัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่แก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ เพื่อสนับสนุนให้บุคคลดังกล่าวได้รับสิทธิตามนโยบายของรัฐบาล ประเด็นอำเภอวิถีใหม่ ตามที่ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อำเภอเมืองปัตตานีได้สร้างสรรค์นวัตกรรมการให้บริการประชาชน โดยได้นำอุปกรณ์การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแบบอัตโนมัติ เจลล้างมือ อ่างล้างมือ การติดตั้งประตูเลื่อนแบบอัตโนมัติ การจัดสถานที่ตามหลักการ Social Distancing และการรณรงค์การใช้งานแอปพลิเคชันไทยชนะ รวมถึงการให้บริการสอบถามข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ก่อนรับบริการ เพื่อลดความแออัดและสร้างระยะห่างทางสังคม และปัจจุบัน อำเภอเมืองปัตตานีได้เปิดจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม ภายในตลาดปัตตานีบาซ่า สำหรับบริการงานด้านทะเบียนราษฎร และบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงงานบริการของภาครัฐแก่ประชาชน มิติการสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ การพัฒนาบทบาทและการขับเคลื่อนการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมให้หมู่บ้านมีความเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง โดยจัดให้มีการประชุมสภาสันติสุขตำบลเป็นประจำทุกเดือน การขับเคลื่อนให้อำเภอเป็นหน่วยงานคุณธรรมต้นแบบ โดยทุกภาคส่วนร่วมกันเสนอปัญหาที่อยากแก้ไข และความดีที่อยากทำ เพื่อให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะประกอบคุณงามความดี และนำคุณธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข การบูรณาการการแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้ดำเนินการในมิติป้องกัน ปราบปราม บำบัด และฟื้นฟู ตลอดจนการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครอง และชุมชนควบคู่กันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ได้มีการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ทั้ง หกสิบหก หมู่บ้าน จำนวนกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นาย โดยมีปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลควบคุมการปฏิบัติการ การส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในระดับตำบล หมู่บ้าน โดยดำเนินการจ้างงานภายใต้โครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการตำบลละ สอง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเา และได้เปิดพื้นที่บริเวณที่ว่าการอำเภอเป็นตลาดนัดประชารัฐ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจในระดับฐานรากเป็นประจำทุกวันศุกร์
ทั้งหมดนี้เป็นการขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครอง เพื่อมุ่งหวังให้อำเภอเมืองปัตตานี เป็นหน่วยงานในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเพื่อให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและเกิดสันติภาพอย่างยั่งยืน